อ่าสวัสดีครับผมนุไถมือสองครับวันนี้ นอกเรื่องรถไถนิดนึงครับวันนี้มีเทรลเลอร์ตัวนี้ฮะจะมาขาย เพราะว่าเราซื้อเทรลเลอร์ตัวใหม่มา อ่ะเทรลเลอร์ตัวใหม่ที่เราซื้อมานี่เป็นแบบแหนบโช้ค ช่วงล่างเพลาลอยยาวห้าห้ายี่ฮะ บรรทุกรถได้สองคัน ไปแบบคุ้มค่าคุ้มค่า อันนี้ไปต่อหมดไปหนึ่งแสนสองหมื่น สามพันพร้อมทะเบียนนะฮะอันนี้ไม่มีล้อนะราคานี้ อ่าผมอยากได้ล้อสิบสี่แต่ทางร้านมีล้อสิบห้าผมจัดล้อสิบสี่มาเอง ช่างเตี้ยพิจิตรอ่ะตัวนี้เข้าเรื่องครับ ตัวนี้ขายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้เรามีตัวใหม่ละ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท ลากส่งได้ทั่วไทยฮะค่าส่งออกเอง นี่ฮะอ่าสเปค ยาวสี่เมตรยี่สิบอันนี้ไม่รวมคอนะ สี่เมตรยี่สิบกว้างเมตรแปด มีไฟทั้งคันนะฮะ ไฟราวข้าง นะ ดูยางฮะ ยางเหลือเยอะแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ ยางเหลือเยอะยาง มันเป็นยางตอนนั้นเราซื้อมาเป็นยางถอดป้ายแดงแต่เราซื้อมาปีนึงละ นี่ฮะ ไฟท้าย แอล อี ดี มีราวล่าง ไม่ผุนะครับ เทรลเลอร์ตัวนี้ ยาว สี่เมตรยี่กว้างเมตรแปด เมื่อก่อนเราใช้ขึ้นรถไถนี่แหละแต่นี้เรามีตัวใหม่ละ เนี่ยระบบไฟทั้งคันนะ นี่เป็นปลั๊กปีเนียม เทรลเลอร์เป็นเหล็กรางหน้าสี่ ไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เนี่ยบันไดรู้สึกว่าจะยาวเมตรแปดนะ ช่วงล่างไม่มีแหนบนะอันนี้ช่วงล่างธรรมดา ประมาณนี้ครับผมท่านใดสนใจติดต่อ เบอร์ผมได้เลยครับนุรถไถมือสองครับศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามครับนุครับ พิกัดลำนาลายนะฮะโทรมาเลย เราจำหน่ายรถไถด้วยนะฮะอันนี้ตัวนี้เราเอาไว้ลากครับผมอ่ะ ประมาณนี้ครับท่านใดสนใจโทรมาครับหรือท่านใดสนใจรถไถ ติดต่อผมได้ครับที่นุรถไถมือสองครับสวัสดีครับ